Big size, it's the new size, right?
The new size, yep.
And then the baby.
Yeah.
เรียบร้อยเสียตังค์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ TanadTiew Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถนัดเที่ยวจะมา unbox Saint Laurent ชิ้นแรกของถนัดเที่ยวเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube TanadTiew Channel และ Facebook Page ถนัดเที่ยวด้วยนะคะ กด Subscribe กดติดตามทั้ง2ช่องทางเลยค่ะ saintlaurent ชิ้นแรกนะคะ ก็อยู่ในถุงใบนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ไปชมบรรยากาศการ shopping saintlaurent ในช็อปที่อเมริกานะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงค่ะถึงแล้วค่ะ Pioneer Place เป็น shopping mall ค่ะ แล้วก็จะมีร้าน brandname นะคะ เยอะเลยทีเดียวค่ะ ตามมาค่ะ Pioneer Place เป็น mall ที่อยู่ใน downtown ของเมือง portland รัฐ oregon เดินทางสะดวก บรรยากาศภายใน mall สวยงามอลังการ มี luxury brand เพียบเลยค่ะ แต่วันนี้ถนัดเที่ยวเรามีเป้าหมายชัดเจนที่ช็อป saintlaurent ค่ะ เข้ามาในช็อป SA ก็เข้ามาสอบถามเราสนใจอะไรเป็นพิเศษไหม พร้อมเดินไปหยิบสินค้าตัวที่เราสนใจไหมชมทุกไซส์กันไปเลยค่ะ
Yeah, we thought maybe it would never come out in a larger size, and then it came out in this beautiful.
สอบถามว่าเราเห็นสินค้าชิ้นนี้จากทางไหน ออนไลน์ หรือว่าเข้าไปดูในช็อปมา เราจะนำไปใช้ในโอกาสไหน หรือเป็น everyday use เรียกว่าให้คำแนะนำได้ดีประทับใจเลยล่ะ ให้ลองจับลองสะพายเอาที่ถูกใจที่สุด ก่อนที่จะนำเอารองเท้าแว่นตาที่แมทช์กันมานำเสนอให้ลองสวมดู บอกเลยค่ะว่า SA ที่เนี่ยบริการดีเลิศ ถึงแม้ว่าเราจะสะพายกระเป๋า Adidas เข้าช็อปก็ตามค่ะ
That way I can. Bye. Thank you. Bye. Safe travels.
เรียบร้อยเสียตังค์ เรามา unbox ถุงใบนี้กันค่ะ ตื่นเต้นมาก เป็น saintlaurent ชิ้นแรกเลยค่ะ ทันทดาดา มาแล้ว มา unbox กันนะคะ นี่ก็เป็น receipt นะคะ ทันทดาดา ทันทดาดา น้องก็คือ saintlaurent Gaby Vanity Bag ค่ะ น่ารักมาก โอ้ยกลิ่นหนังหอม lambskin สีดำหนังนุ่มมากค่ะ ทั้งตัวกระเป๋าและหูจับนุ่มมือไปหมด โลโก้ตัวอักษร YSL ใหญ่ๆ แบบตะโกนกันไปเลย อะไหล่วินเทจโกตัดกับหนังสีดำสวยหรูหราเลยค่ะ มาพร้อมกับสายหนังแบบ 2 เส้นค่ะ ปรับระดับความยาวได้ จะสะพายขึ้นไหล่หรือ cross body ก็ปรับได้เลย ตะขอสายด้านหนึ่งสแตมป์คำว่า saintlaurent อีกด้านสแตมป์คำว่าปารีส และตรงฐานกระเป๋าสแตมป์ saintlaurent ปารีส กระเป๋า lambskin สีดำกับอะไหล่วินเทจโกสวยถูกใจมาก ถือออกงานเก๋ๆ เปิดมานะคะ ด้านในเขาก็จะมี 1 ช่องเล็กนะคะ แล้วก็มีเป็น brand stamp นะคะ สีทองตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นแบบช่องใช้งานใหญ่ แล้วทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าน้อง saintlaurent Gaby Vanity Bag น้อยใบนี้นะคะ เขาจะจุอะไรได้บ้างค่ะ กระเป๋าตังค์นะคะ กระเป๋าตังค์แบบอ้วนๆเลยนะ พาสปอร์ต ทิชชู่เปียก ลิปสติกค่ะ AirPods ค่ะ แล้วก็กุญแจรถนะคะ ยังเหลือพื้นที่ เห็นน้องแบบเล็กๆแต่จุนะ ที่คิดไว้นะคะว่าน้องใบนี้เขาใบเล็กมาก เราก็จะแบบถือ แล้วก็มือถือเนี่ยก็ถือเอา สรุปน้องมีพื้นที่เหลือ เดี๋ยวจะลองใส่โทรศัพท์นะคะ iPhone นะคะ ลงไปอีกนะคะ ใส่ได้ ใส่ได้แบบไม่อึดอัดด้วย รูดซิปปิดได้สบายๆเลย น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาตามสิ่งของที่เราใส่ลงไปค่ะ มีทั้งหมด 3 ไซส์ Micro Medium และ Large ซึ่ง Medium เป็นไซส์แรกที่ launch ออกมานะคะ ถนัดเที่ยวก็จัดไซส์ Medium มาค่ะ แล้วในเรื่องของราคานะคะ ที่ช็อปไทยไซส์นี้นะคะ จะอยู่ที่ 78,550 บาทค่ะ แต่ว่าถนัดเที่ยวเรามาซื้อที่ oregon นะคะ ที่ portland ก็คือเป็นดินแดน taxfree นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,300 US ดอลลาร์ค่ะ ถนัดเที่ยวขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปท่องเที่ยวอเมริกาในปี 2025 ออกมาให้ชมอีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย